สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่อง การตั้งคำถามและการตอบคำถาม เด็กๆรู้ไหมคะว่าการตั้งคำถามและการตอบคำถามคืออะไร ในชีวิตประจำวัน เราจำเป็นที่จะต้องใช้ทักษะการฟัง พูด อ่าน หรือดูเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น นักเรียนจึงจำเป็นต้องรู้จักการตั้งคำถามและการตอบคำถามจากเรื่องที่ได้ยิน ฟัง และดู เพื่อสรุปใจความสำคัญของเรื่อง และเพื่อเป็นการทบทวนความรู้อีกด้วย เรามารู้จักการตั้งคำถามและหาคำตอบกันค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง เริ่มสังเกตว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้าง ข้อสอง รู้จักตั้งคำถามว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร สาม เมื่อนักเรียนรู้จักตั้งคำถามแล้ว นักเรียนจะต้องนำคำถามนั้นๆ มาคิด วิเคราะห์ และแยกแยะ เพื่อหาคำตอบ และข้อสุดท้ายในการตอบคำถาม เราต้องไตร่ตรองคำตอบให้ดีก่อน เพื่อที่จะได้รับคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเรามาอ่านข้อความข้างต้น และตั้งคำถามพร้อมตอบคำถามไปพร้อมๆกันค่ะ ครอบครัวของควีนชอบเดินทางไปเที่ยวรอบโลก และในปีนี้เป็นปีที่แสนวิเศษของเธอ เธอได้เดินทางไปยังประเทศทางแถบยุโรปตะวันตก ซึ่งเป็นการเดินทางที่เธอใฝ่ฝันมาโดยตลอด การเดินทางของเธอทำให้เธอสามารถพูดภาษาได้อย่างหลากหลาย และได้เรียนรู้วัฒนธรรมของแต่ละประเทศมากขึ้นอีกด้วย เมื่อนักเรียนได้อ่านเนื้อเรื่องกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปตั้งคำถามกันเลยค่ะ การเดินทางของควีน เด็กๆมาลองตั้งคำถามไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง ทำไมเธอถึงต้องเดินทางบ่อยๆ สอง เพราะอะไรควีนจึงพูดได้หลายภาษา สาม ประเทศที่เธออาจจะไปมีประเทศอะไรบ้าง สี่ เธอชอบการเดินทางครั้งนี้หรือไม่ เมื่อฝึกตั้งคำถามแล้ว เราจะต้องมาหาคำตอบกัน ข้อนี้เด็กๆจะตอบว่าอะไรดีคะ ทำไมเธอถึงต้องเดินทางบ่อยๆ เพราะครอบครัวของเธอชอบเดินทางไปเที่ยวรอบโลก เพราะอะไรควีนจึงพูดได้หลายภาษา เพราะควีนได้ฝึกการใช้ภาษาจากการเดินทางไปเที่ยวรอบโลก มาถึงข้อสาม ประเทศที่เธออาจจะไปมีประเทศอะไรบ้าง ประเทศแถบยุโรปตะวันตก เช่น ฝรั่งเศส เยอรมนี ซึ่งคำตอบนี้เป็นคำตอบจากการคาดการณ์ และข้อสุดท้าย เธอชอบการเดินทางครั้งนี้หรือไม่ ชอบ เพราะการเดินทางครั้งนี้เป็นสิ่งที่เธอใฝ่ฝัน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอจะเข้าใจการตั้งคำถามและการตอบคำถามกันบ้างหรือยังคะ ถ้ายัง เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนเนื้อหากันดีกว่าค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนสรุปใจความสำคัญของการฟังนิทาน เรื่องครอบครัวของหนูนา และตอบคำถามต่อไปนี้ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ในครอบครัวนี้มีพ่อ แม่ พี่ชาย และหนูนา ครอบครัวนี้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและเลี้ยงสัตว์ ทุกเช้าพ่อกับแม่จะออกไปทำนาทุกวัน ส่วนหนูนาต้องทำงานอยู่บ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัว อืม งานที่ฉันต้องทำน่ะเหรอ เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน หุงข้าว ซักผ้า ตากผ้า ล้างจาน และก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ การให้อาหารเป็ดไก่ที่พ่อกับแม่ฉันเลี้ยงไว้ ฉันคิดว่ามันเป็นงานที่น่าสนุกดีออก เธอว่าไหม หลังจากทำงานบ้านเสร็จ หนูนาก็ออกไปช่วยเหลือพ่อแม่ที่กลางทุ่งนา ซึ่งบริเวณนั้นอากาศร้อนอบอ้าวซะเหลือเกิน น้ำที่สะสมอยู่ในร่างกายก็ไหลออกมาพลักๆ ส่วนพี่ชายของเธอไม่เคยช่วยเหลือครอบครัวทำอะไรเลย นอกจากการนอนตีพุงเล่นเกมไปวันๆ และบางครั้งก็ออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนข้างนอก เฮ้ย สบายใจจัง วันนี้พ่อแม่และยายหนูนาไม่อยู่บ้าน จะได้ไม่ต้องฟังเสียงบ่นน่ารำคาญของเธอ หนูนาสงสารพ่อกับแม่มาก ที่ทำนาด้วยความยากลำบากมาโดยตลอด กว่าจะได้เงินมาใช้จ่ายในครอบครัว และส่งเสียให้ลูกๆได้เรียนหนังสือ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เมื่อเธอได้ไปโรงเรียน เธอจึงตั้งใจเรียนเป็นพิเศษกว่าเพื่อนคนอื่นๆ ในความตั้งใจของเธอจึงทำให้เธอได้รับของขวัญอันแสนวิเศษ นั่นคือเธอได้รับทุนการศึกษาเรียนดี และเรียนจบการศึกษา หลังจากนั้นไม่นาน เธอได้เป็นคุณครู และกลับมาสอนที่บ้านเกิดของเธอ โดยตอนนี้หนูนาเปรียบเสมือนหัวหน้าครอบครัว เพราะเธอต้องดูแลทั้งคุณพ่อ คุณแม่ และพี่ชายที่กำลังแก่ตัวลง ส่วนพี่ชายของเธอ เกเร ไม่ตั้งใจเรียน ชอบคบคนอันธพาล ทำให้เขาเรียนไม่จบ พออายุมากขึ้น เขาจึงออกมาทำนาแทนพ่อกับแม่ ในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ขยันมีมานะพยายาม ชีวิตจะพบกับความสุขและความสำเร็จ เปรียบดังสุภาษิตที่ว่า รักดี หามจั่ว รักชั่ว หามเสา แบบฝึกหัด ครอบครัวของหนูนา มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่ง ถ้าต้องการคำตอบว่าเกษตรกรรม นักเรียนจะต้องตั้งคำถามว่าอย่างไร กอไก่ ครอบครัวของหนูนามีสมาชิกกี่คน ขอไข่ ครอบครัวของหนูนาประกอบอาชีพอะไร คอควาย ครอบครัวของหนูนามีอาชีพเกษตรกรรมใช่หรือไม่ งองู หนูนาไปช่วยใครทำนา ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ ครอบครัวของหนูนาประกอบอาชีพอะไร ข้อสอง นอกจากช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านแล้ว หนูนายังช่วยพ่อแม่ทำอะไรอีกบ้าง กอไก่ ร้องเพลง ขอไข่ ให้อาหารสัตว์เลี้ยง คอควาย ขายของ งองู เล่นเกมกับพี่ชาย ตอบข้อขอไข่ ให้อาหารสัตว์เลี้ยง ข้อสาม พี่ชายของหนูนาควรประพฤติตนเช่นไร จึงจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้อง กอไก่ ชวนเพื่อนมาเล่นเกมที่บ้าน ขอไข่ ห้ามน้องไม่ให้ออกไปช่วยพ่อแม่ทำนา ให้อยู่เล่นเกมด้วยกัน คอควาย ช่วยพ่อแม่ทำงานทุกอย่างที่สามารถทำได้ งองู บอกให้พ่อแม่เลิกทำนา จะได้ไม่เหนื่อย ข้อนี้ตอบข้อคอควาย ช่วยพ่อแม่ทำงานทุกอย่างที่สามารถทำได้ ข้อสี่ ถ้าต้องการคำตอบว่า ชอบเล่นเกมและไปเที่ยวกับเพื่อน นักเรียนจะต้องตั้งคำถามว่าอย่างไร กอไก่ พี่ชายของหนูนาเรียนหนังสือเก่งใช่ไหม ขอไข่ พี่ชายของหนูนามีนิสัยอย่างไร คอควาย ครอบครัวของหนูนามีสมาชิกทั้งหมดกี่คน งองู พี่ชายของหนูนาประกอบอาชีพอะไร ตอบข้อขอไข่ พี่ชายของหนูนามีนิสัยอย่างไร ข้อห้า หนูนามีนิสัยอย่างไร กอไก่ ขยันหมั่นเพียร กตัญญู ขอไข่ ขี้เกียจ ชอบเล่นเกม คอควาย หวาดกลัวไม่กล้าพูด งองู กตัญญู ไม่ตั้งใจเรียน ตอบข้อกอไก่ ขยันหมั่นเพียร กตัญญู มากันถึงแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อหก เมื่ออากาศร้อน น้ำที่สะสมอยู่ในร่างกาย ก็ไหลออกมาพลักพลัก น้ำที่กล่าวถึงนี้หมายถึงอะไร กอไก่ น้ำตา ขอไข่ น้ำลาย คอควาย น้ำมูก งองู เหงื่อ ตอบข้ององู เหงื่อ